สวัสดีค่ะ วันที่สองแล้วนะคะ มื้อแรกของวันนี้ก็กินตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งเลยนะคะ เป็นสุกี้หมูค่ะ พี่สาวโทรมาให้กำลังใจในการลดน้ำหนักด้วยนะคะ สงสัยต้องทำได้แน่ๆเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวัด รอบเอว รอบอก รอบสะโพก รอบขา และรอบแขนกันนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่ง เรามีพุงเนี่ย
ถ่ายไปเรื่อยๆแต่เขาก็ถ่ายเอง
อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดเซนพุง หนึ่งศูนย์เจ็ด เซน สัปดาห์ที่หนึ่ง แล้วก็ต่อไปเป็นสะโพกหรือรอบก้นเรานะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดเซน หนึ่งศูนย์แปด เซน ต้นขาอยู่ที่หกสิบสี่เซน รอบอกอยู่ที่ เก้าสิบแปดเซน เก้าสิบแปดเซน
สุดท้ายค่ะ
แล้วรอบแขนจะวัดยังไงอะ
ก็รอบสิเอออย่างนั้นแหละ
ไม่ถึง สามสิบเอ็ดเซน
หลวมเกิน ประมาณสามสิบเซน
สามสิบ ก็เนี่ยก็ได้สามเอ็ดอะ
อืม
แขน สามสิบเอ็ด เซน สัปดาห์หน้าค่อยมาวัดกันใหม่
อย่างนั้นนะ
หมูป่าที่เป็นจ่าฝูงนะคะ
บ่ายสองจ้ะ
ก็จะกิน
อะไรคะของ
ขนมหวานวัน
อาหารก่อน
ว่าง
นี้ค่ะ
นะคะ เวลาที่มีคนมาแจกนะคะ
บลูเบอร์รี่ปั่น ไม่
ตัวอื่นก็ต้องหลบให้จ่าฝูงก่อนนะคะ
มิกเบอร์รี่ปั่น
เพราะว่า
ปั่นกับนมสด
จ่าฝูงก็จะแสดงสัญญานุภาพเลยนะคะว่า
อื ม
อย่าเพิ่งเข้ามายุ่งค่ะ เขาจะไม่แบ่งให้ใครนะคะทุกคน
ชูแก้วมาตรงกล้องหน่อยมันมองไม่เห็นมันเป็นอืม
นี่ครับ
หมูป่าตัวอื่นนะคะ ก็จะพยายามเลี่ยงทางให้นะคะ
อืม
เพื่อที่ว่าจะได้
ปลาเผาจ้า เย็นนี้กินปลาเผา
กี่โมงแล้วเนี่ย
ห้าโมงสิบห้าจ้ะ น่ากินมากเลย อร่อยจริงเลยจัง อืม